สถานที่สุด unseen แห่งจังหวัดอุบลราชธานี ที่เกิดจากหินที่ถูกกระแสน้ำวนกัดเซาะเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี จนเกิดเป็นโบกหรือว่าแอ่งน้อยใหญ่กว่า สามพัน หลุม มีรูปร่างแปลกตาชวนให้จินตนาการมากมายเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นมิกกี้เมาส์ บางคนก็บอกว่าเป็นโบกรูปหัวใจ ถ้าหากใครไม่อยากพลาดการจินตนาการครั้งใหญ่ มาเที่ยวอุบลก็อย่าลืมปักหมุดไป สามพัน โบกกันนะคะ ไปต่อกัน ที่หาดชมดาวค่ะ หาดหินกว้างยาวหลายร้อยเมตรที่มีลักษณะคล้ายกับ สามพัน โบก แต่ว่าจะมีพื้นที่กว้างและก็มีหินรูปร่างแปลกตามากกว่า ผู้คนส่วนใหญ่นิยมเดินทางมาชมพระอาทิตย์ตกกันที่จุดไฮไลท์บริเวณหินชมนภาค่ะ เป็นผาหินสูงใหญ่เว้าแหว่ง มีช่องแคบระหว่างกลางที่มีสายน้ำไหลผ่าน และมีก้อนหินเล็กๆไว้กลางน้ำให้เราลงไปยืนโพสท่าถ่ายรูปและชมพระอาทิตย์ตกในช่วงเย็น บอกเลยว่าเป็นภาพที่สวยงามตราตรึงใจมากๆเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งที่เที่ยว unseen ยกให้กับผาแต้มค่ะ ที่นี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติผาแต้ม เป็นอีกหนึ่งจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามสุดๆของอุบลเลยล่ะค่ะ เมื่อแสงพระอาทิตย์ยามเช้า ลอดผ่านก้อนเมฆท่ามกลางวิวแม่น้ำโขงและประเทศลาว มาตกกระทบยังหน้าผาสูงใหญ่แห่งนี้ เชื่อเลยว่าใครได้เห็นภาพนี้ต้องประทับใจอย่างไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ และภายใต้หน้าผาสูงชันก็ยังมีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ มีอายุราว สามพัน ถึง สี่พัน ปี ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีการดำเนินชีวิต และอารยธรรมของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งปัจจุบันภาพเขียนเหล่านี้ได้เลือนลางไปมากแล้ว หากใครยังไม่ได้ไปเห็นด้วยตาแนะนำว่าต้องรีบไปดูกันนะคะ ไปต่อกันกับอีกหนึ่งจุด unseen ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ กับที่นี่เลยแม่น้ำสองสี หรือว่าดอนด่านปากแม่น้ำมูล เป็นบริเวณที่แม่น้ำมูลสีครามจะไหลไปรวมกับแม่น้ำโขงสีปูน จนเกิดเป็นแม่น้ำสองสี และเป็นที่มาของคำคล้องจองที่ว่าโขงสีปูนมูลสีครามนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งจุดที่เราสามารถชมแม่น้ำสองสีได้อย่างชัดเจนที่สุด ก็จะอยู่ที่ด้านหลังของวัดโขงเจียม ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดของจังหวัดอุบลเลยล่ะค่ะ รินทรวรารามภูพร้าว หรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดเรืองแสงค่ะ เป็นสถานที่ที่ผู้คนมากมายต่างเฝ้ารอช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตก เพื่อรอชมต้นกัลปพฤกษ์ด้านหลังพระอุโบสถ ที่เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ต้นกัลปพฤกษ์ต้นนี้ก็จะเรืองแสงเป็นสีเขียวสวยงาม ซึ่งผู้ออกแบบเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นไม้แห่งชีวิตในภาพยนตร์เรื่องอวตารค่ะ หากใครมาเที่ยวอุบลแล้วไม่ได้มาชมต้นไม้เรืองแสงที่วัดแห่งนี้ ก็เหมือนกับมาไม่ถึงอุบลเลยนะ